เกมนี้ ถึงแม้ว่าธรรมนัสจะได้รัฐมนตรี แต่สุดท้ายปลายทาง ทั้งทักษิณทั้งอุ๊งอิ๊ง นะทั้งธรรมนัสยกก๊วนฟันธง รู้จักลุงป้อมน้อยไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองนะครับสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้น่าติดตาม นะครับ เรื่องของสถานการณ์ตอนนี้น่าติดตามเพราะอะไรนะครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้ปรากฏว่ากำลังเกิดการแตกหักนะเกิดความขัดแย้ง ภายในรัฐบาลด้วยกันเอง
ถ้าจะมีคนวุ่นวายก็แถวบ้านในป่านั่นแหละวุ่น แต่ไม่มีไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับผม
ปะ
เกี่ยวกับรัฐบาล
บ้านในป่านี่คือลุงป้อมปะคะ
ไม่รู้มีใครบ้างอยู่ในป่า มีใครบ้างอยู่ในป่าผมไม่รู้
อะไร อะไรอะไรถามอะไรถามอะไรถามอะไร ถามอะไรก็ไม่ได้ยินเลยถามอีก
ถามครับลุง
ว่าไง
ลุงขอถามนิดเดียวเห็นลุงบอกว่าประกาศจะร่วมรัฐบาลถูกไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ครับแล้วกรณีของการเสนอชื่อไปลุงก็เสนอชื่อไปตามเดิมถูกไหมครับ
เอ่อ มีธรรมนัสเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเป็นสันตินะ
ครับ
นอกนั้นคงเลยหมดละ
เอ่อเปลี่ยนร้อยเอกธรรมนัสนี่คือเพราะว่ามีการตรวจคุณสมบัติเหรอครับคุณลุง
เออเขาเขาเออ เออเขาเออ พรรครัฐบาลก็ไม่เอา
อ๋อครับครับถ้าอย่างนั้นผมผมเขียนว่ามีเอ่อท่านป๊อต มีท่านสันติแล้วก็ท่านอรรถกรและอีกท่านหนึ่งที่มาแทนเป็นท่านชัยวุฒิเหรอครับท่าน
มีชัยวุฒิชัยวุฒิมาแทนแทนสันติ
อ๋อ อ๋อโอเคครับขอบคุณนะครับลุง
โอเคพรุ่งนี้ประชุม
ครับครับโอเคขอบคุณครับ
ผมไม่ ทะเลาะกับใคร นะครับ ประสบการณ์หกปีที่ผ่านมาผมรับใช้ บุคคลบุคคลหนึ่งพรรคพรรคหนึ่งมามากพอสมควรแล้ว มันถึงเวลาที่ผมต้องเดินออกมาแบบไม่ทะเลาะกับใคร ผม ชีวิตผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องต้องไปอยู่ที่ไหนนะครับ และชีวิตผมไม่จำเป็นต้องต้องฝากไว้กับการเป็นนักการเมือง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผมก็เข้ามาสู่เวทีการเมืองด้วยความบังเอิญ นะครับ แล้วก็มาสร้างพรรคพลังประชารัฐกับพี่น้อง นะครับนักเรียนเตรียมทหารนักเรียนร้อยจปรหลายๆท่าน ซึ่งแต่ท่านก็เกษียณไปหมดแล้ว เหลือผมยังอยู่คนเดียวนะครับ ดังนั้น วันนี้มันคงถึงเวลาที่ผมต้อง ต้อง ประกาศความเป็นอิสรภาพของผมเอง
พูดแบบนี้แสดงว่าชื่อในตำแหน่งรัฐมนตรีก็น่าจะหลุดจริงอย่างที่ท่านพลเอกประวิตรพูดใช่ไหมคะ
นะครับ คือเราต้องเคารพนะครับในการตัดสินใจของผู้นำรัฐบาลไม่ใช่ใครคิดจะเขียนหรือเสนอชื่อใคร นะครับผู้นำรัฐบาลจะต้องเอาตามนั้น โดยเฉพาะยิ่งในกรณีที่เกิดขึ้นกับพระท่านอดีตรัฐมนตรีท่านนายก เศรษฐาทวีสิน การเมืองเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ อันนั้นจะทำอะไรก็ตาม เราต้องคิดถึง บ้านเมืองเป็นหลัก อย่าหลงอำนาจ นะครับจน ไม่ลืมหูลืมตา ไม่รู้จักความชั่วดี บ้านเมืองบอบช้ำมามากพอแล้ว อย่าให้มันเกิดความแตกแยกอีกเลยนะครับ แล้วตลอดระยะเวลาที่ผม ทำหน้าที่นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาเดือนนี้เป็นเดือนที่สิบสอง นะครับพี่น้องสื่อมวลชนก็เห็นว่าใครเขาทำงานให้บ้านให้เมืองให้พี่น้องประชาชนนั่นคือคำตอบ หลังจากนี้ผมพร้อมกับกลุ่มพี่น้องก็พร้อม ที่จะไปไหนก็ได้ที่มันมีความสุข ไม่หาแสวงหาความทุกข์เข้าตัวเองนะครับ
อันนี้คุยกับหัวหน้าแล้ว
บอกว่ากังวล
คุยกับหัวหน้าแล้วใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ ไม่คุยครับคุยทำไมในเมื่อท่านไม่ใช้ผมแล้วผมก็ไม่จำเป็นต้องคุย
พี่นัทจะไปยังไงอะคะจะไปยังไง
ก็อยู่กันอย่างนี้
หมายถึงว่าจะ
ก็เดี๋ยวก็รู้ครับกี่คน
หมายถึงต่อไปนี้จะทำอะไรก็จะต้องสวนมติของพรรคตลอดใช่ไหม
เอาเป็นว่าเรา แยกออกมาให้มันชัดเจนไปเลย นะครับว่าจะอยู่ยังไงกัน แต่ผมจะไม่ทำทำลายบ้านเมืองและทำลายรัฐบาล ไม่ใช่แตกหักผมไม่เลือกที่จะทะเลาะกับใคร พี่น้องก็คงจะเห็นแล้วว่าช่วงสมัยรัฐบาลที่แล้วเนี่ยผมก็รักคนคนหนึ่งมาก ใช้ผมไปตายผมจะไปตายเลย นะครับแล้วท้ายสุดผมก็ประสบอุบัติเหตุทางการเมืองอย่างที่เห็น ผมว่าผมพอแล้วนะครับผมทำอะไรคน
ที่ลุงป้อมให้สัมภาษณ์นี่ไม่ได้ถามพี่นัทเลยถูกไหมคะ
ไม่ได้ถาม ไม่ได้คุยอะไรกัน ผมไม่ได้แตกหักนะต้องยืนยันว่าผมไม่ได้แตกหักกับท่านหัวหน้านะ แต่ผมอยากจะใช้ชีวิตให้มันสงบสุข
อันนี้ตัดสินใจแล้วจะมีการคุยกันอีกรอบไหมคะ
คือผมคุยกับ คนในครอบครัวผมแล้วนะครับ ผมพอแล้ว นะครับ
ก็คือปักใจใช่ไหมครับถ้าจะต้องหลุดรัฐมนตรี
อย่างนั้นเหรอฮะ
ท่านครับหรือว่าท่านจะเสนอชื่อ
เห็นทางเพื่อไทย
ในกลุ่มของท่านเองเสนอให้กับ
ผมบอกแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านจะตัดสินใจ นะครับพรรคจะเสนอนายกนายขอไม่ใช่เขาเอาทุกอย่าง และประเพณีบัตรเราไม่เคยทำนะครับเที่ยวที่แล้วก็ไม่ได้ส่งชื่อใคร นะครับ
เราได้ให้ความมั่นใจกับตำแหน่งคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีของตัวเองกับพรรคเพื่อไทยใช่ไหมคะ
ตัวเราเองต้องรู้ตัวเราเองนะครับแล้วเราเป็นนักการเมืองเนี่ยเราต้องพร้อมที่จะถูกตรวจสอบ อย่าไปคิดในทางลบให้มากนะครับจนทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ทำให้คนในครอบครัวเป็นทุกข์
คุณคุณธรรมนัสคะมีข่าวว่าคุณธรรมนัสคุยตรงกับคุณทักษิณในเรื่องนี้เองเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นยังไง
นะครับ ผมว่าเรื่องต่างๆผมอยู่ในสังคมนะครับผมเกิดชีวิตการเมืองผมเกิดมาจากพรรคไทยรักไทย นะครับ แล้วพี่น้องผมก็อยู่กันเยอะมาถึงทุกวันนี้
แต่ที่ผ่านมาคุณธรรมนัสเป็นคนประสานกับทางพรรคเพื่อไทยตลอดอย่างเงี้ยค่ะแล้วทางที่ลุงป้อมมาพูดชื่อแบบนี้เนี่ยทางทางนี้เขาเขาฟังยังไง
ถามถามเขาหรือยังล่ะนะครับ
ไปถาม
คือผมผมหมายถึงว่าได้ได้คุยกันหรือยังล่ะกับทางรัฐบาลเขา นะครับได้คุยกับทางแกนเขาจัดตั้งพรรคพรรคแกนนำหรือยังล่ะครับ
สรุปแล้วพลเอกประวิตรไม่ได้โทรหาท่านใช่ไหมคะ
ไม่ได้โทรครับ
อ้าวแล้วเขาบอกว่าเหมือนเขาเคลียร์ใจไปแล้วคือยังไงเขามโนไปเองหรือเปล่า
เออไม่ไม่ทราบคนอาจจะมีคนรอบข้างท่านบอกเล่าให้ฟังว่า
แต่แต่ยืนยันไหมคะว่าเห็นมีคนบอกว่าจะไม่ให้มีตระกูลวงสุวรรณในรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งนี่จริงไหมคะ
อันนี้ต้องแล้วแต่กรรมการผมไม่ผมไม่ได้เกี่ยวข้อง
แต่แต่
ผมเป็นคนเดินผ่านไปผ่านมาได้ยินเฉยๆ
เมื่อกี้บอกว่าคนรอบข้างท่านนี่คือมีคนรอบข้างของท่านโทร
เราคนรอบข้างของท่านประวิตรอาจจะไปบอกท่านอย่างนั้นแต่ว่าผมไม่ได้คุยกับท่าน
ท่านครับการเข้ามาควรมาทั้งพรรคไหมครับ
จะจะร้องเพลงของอัศนีวสันต์
เพลงอะไรครับท่าน
ถ้าจะมาต้องมาทั้งตัว
ที่มีข่าวว่าประชาธิปัตย์อาจจะเข้ามาแทรกหากพลังประชารัฐมาไม่ครบ
คือ ผมว่าเป็นธรรมชาตินะว่า ต้องมีเสียงให้มันมีเสถียรภาพเพราะว่าปัญหาประเทศมันเยอะมากข้างหน้า ปัญหาที่ต้องเปลี่ยนในเชิงโครงสร้างมีหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจต้องเปลี่ยนทางโครงในทางโครงสร้างเนี่ย มันมันต้องอาศัย การแก้กฎหมาย อาศัยการสนับสนุนจากสภา เพราะนั้นเนี่ยเราต้องมั่นใจว่ารัฐบาล มีเสียงพอถึงจะทำให้เกิดความมั่นเชื่อมั่นในประเทศไทย ก็ วันที่ยี่สิบสองผมจะพูดเรื่องเศรษฐกิจแนวทางเศรษฐกิจเพื่อจะทำให้ สร้างความเชื่อมั่นกลับคืนประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งเพราะวันนี้เราเสียหายไปเยอะแล้ว
ท่านคะท่านยังผูกใจเจ็บกับพลเอกประวิตรไหมคะยังผูกใจเจ็บพลเอกประวิตร
ไม่ไม่ผมนี่โดนเยอะที่สุดแล้วก็ไม่ได้ไปใส่ใจอะไรกับอดีตอยู่แล้วผมอยู่กับอยู่กับวันนี้และพรุ่งนี้
ท่านคะมี
คนธรรมนัสเนี่ยเรื่องคุณสมบัติที่อาจจะทำให้ให้ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วก็ทำให้
ก็ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกติกา
ด้วยความโง่เขลาของผมไงครับ ด้วยความอ่อนประสบการณ์ของผมไงครับ สิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดของรัฐนิวเซาท์เวลส์อ้างว่าเป็นเฮโรอีน สามจุดสอง กิโลกรัม
และแล้ว สิ่งที่เป็นความลับมาหลายสิบปีก็ถูกเปิดเผย เขาคือชายคนแรกที่ค้นพบว่า
มันคือแป้ง ว้าเอ็งคิดได้ยังไงเนี่ย
สวิตช์สว ปิดสวิตช์สาม ป.
จัดให้ครับผม
ความขัดแย้งนะครับที่เกิดขึ้นหลังจากที่ธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ ออกมาโวยวายนะครับก็พยายามจะบอกว่าจะแตกหักกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับการแตกหักกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรอบนี้ นะครับน่าติดตามฮะหลังจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนฮะว่าจะไม่ส่งธรรมนัสพรหมเผ่าขึ้นไปเป็นรัฐมนตรี นะครับว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับ โดยรับคำยืนยันมาจากฝั่งเพื่อไทย นะครับว่าจะไม่เอาคน อย่างธรรมนัสนะเข้าไปเป็นรัฐมนตรี นะครับเพราะมีคดีเกี่ยวข้องทั้งเรื่องคดียาเสพติดทั้งเรื่องของคดีอื่นๆอีกมากมาย นะครับซึ่งก็งัดกันไปมาธรรมนัสก็แสดงพลังแล้วก็ประกาศว่าตัวเองจะได้โควต้าอย่างแน่นอนหัก พลเอกประวิตรแล้วก็ยืนยันว่าไม่จำเป็นจะต้องมีการคุยอะไร กับพลเอกประวิตรอีกต่อไป หุ้นส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนเรื่องของธรรมนัสพรหมเผ่ามาโดยตลอดนะครับสื่ออื่นก็ยังไม่ได้รายงานเลยนะครับผมก็เรียนตลอดว่ามันเกิดการหักหลังกันเกิดขึ้นมีกบฏภายในพรรคพลังประชารัฐเกิดขึ้นบางคนว่านี่คือปฏิวัติเงียบแน่ จริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไรก่อนนะครับเริ่มต้นจากมีการวางแผนตั้งแต่ต้นตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับมีการ ขอให้ญาติของเขาเดินทางไป รับค่าใช้จ่ายและมีการประชุมที่ฮ่องกง ประชุมมาทำไงทราบไหมครับ นะฮะให้มีการแบ่งแยกเอานายทหารที่ใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตร พลเอกอนุพงศ์ ให้แบ่งแยกคณะคสช.จนเป็นที่มาของความขัดแย้ง ระหว่างพลเอกประวิตร และพลเอกประยุทธ์และที่แตกหักกันมากที่สุด คือเปิดทางให้ธรรมนัสพรหมเผ่านั้น โจมตี พลเอกประยุทธ์กลางที่ประชุมของพรรคพลังประชารัฐ จนเป็นที่มาของพลเอกประยุทธ์ไม่พอใจประกาศจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่ ชื่อพรรคที่ชื่อว่ารวมไทยสร้างชาติ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คอสอชอที่มีความเข้มแข็ง ก็กลับกลาย เป็นช่วงที่เวลาอ่อนแอที่สุด สาเหตุหลักๆที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ นะครับก็เพราะว่าถูกแบ่งแยกศัตรู นะครับแน่นอนฮะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมีคนบอกตลอดว่าจะมีคนหักหลังจะมีคนหักหลังนะฮะมีการวางไส้ศึกไว้ในพรรค ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ <coughs> บอกไปลุงป้อมก็รักลูกน้อง จนสุดท้ายวันนี้ทุกคนได้เห็นเชิงประจักษ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ แยกน้ำออกจากปลาแยกดีออกจากเสียคงชัดเจนมากขึ้นเข้าคนทั่วไปคงเข้าใจเห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นลุงป้อมก็คงเห็นเชิงประจักษ์มากขึ้น ลุงป้อม นะครับ ที่ผ่านมาถูกทักษิณชินวัตรเล่นงานอย่างหนัก นะครับบอกว่าบ้านป่าเป็นตัวสร้างปัญหาจนเป็นที่มาของเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี รอบนี้นะครับ ก็มีการเตรียมการที่จะขับลุงป้อมออกจากหัวหน้าพลังประชารัฐนะครับพรรคพลังประชารัฐเลยนะครับแล้วก็จะไล่บิ๊กป๊อตน้องของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยออกจาก รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะครับ วางแผนขนาดนั้นนะฮะแล้วก็คนจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งก็จะเป็นธรรมนัสพรหมเผ่านะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ควบกันไปเลย นะครับแล้วจะให้สันติพร้อมพัฒน์เนี่ยขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ธรรมชาติแทน นะฮะแล้วก็ให้ลูกน้องของธรรมนัสให้ลูกน้องของสันติขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีด้วย นะครับนั่นคือแผนของเขา ต่อมานะครับ มีการตกลงกัน ระหว่างพลเอกประวิตร นะครับ สันติ ธรรมนัสนะฮะที่จะให้ลุงป้อมเป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากที่เศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งวันที่สิบสี่สิงหาคม ปรากฏว่าทั้งสันติ <coughs> ทั้งธรรมนัส แห่ไปเจอ ทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้า นะครับ ต่อมาพลเอกประวิตร ก็พยายามคุยกับทักษิณ ทักษิณก็ทำทีเอออาบาไอนะฮะก็เจรจาเรียบร้อยแต่ปรากฏว่า สุดท้ายทักษิณก็บอกไม่ได้คุยกับ พลเอกประวิตรแล้วก็บอกด้วยนะ ใครทำอะไรไว้ก็รู้ตัวดี <coughs> ในขณะที่ธรรมนัสบอกว่าไงทราบไหมฮะ บอกว่าเขาได้คุยทุกอย่าง ผ่าน นะฮะ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี นะครับ หมอมิ้ง แล้วก็ภูมิธรรมเป็นที่เรียบร้อยก็ตกลงกับ เป็นที่เรียบร้อยคนวางแผนเรียบร้อยหมอมิ้งก็เป็นใครเป็นคนวางแผนนะฮะ เป็นคนวางแผนแล้วก็เป็นเลขานายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ตำแหน่งเหล่านี้เขาเรียกว่านายกน้อยนะครับเป็นคนวางแผนทั้งหมด เคยอยู่พรรคคอมมิวนิสต์มาก่อนนะครับก็เป็นคนวางแผนหักพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับถามว่าจบหรือยังตอนนี้มันจบหรือยัง ผลจะออกมายังไง ทักษิณก็มั่นใจนะฮะธรรมนัสก็จะได้โควต้า รัฐมนตรีไปนะสี่ตำแหน่งส่งรายชื่อเรียบร้อยพรุ่งนี้คอยดูจะประกาศรายชื่อเป็นของธรรมนัสพรหมเผ่าเลยนะธรรมนัสก็จะได้ตำแหน่งรัฐมนตรี ผมเรียนหุ้นส่วนนะ นะฮะ ในบ้านป่ารอยต่อเนี่ย นะฝากบอกเสยโยนะ ไปบอกหลานลุงป้อม นะบอกว่าอย่าไปเชื่อคนนะที่พังกันตอนเนี้ยนะเพราะหลานลุงป้อมเนี่ย นะฮะแกไปฟังไส้ศึก ที่อยู่ข้างตัวเอง นะครับ พอแกไปฟังไส้ศึกที่อยู่ข้างตัวเอง ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรก็เป็นอย่างที่เห็น เขารู้ทุกการเคลื่อนไหวที่ เกิดขึ้น นะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยจริงๆท่านเป็นคนดีนะผมก็เชียร์ตลอดนะ แต่ปรากฏว่าความผิดพลาดในเกมรอบนี้ ของท่านเนี่ย ส่งผลลบ นะครับแต่อย่างไรก็ตามพลเอกประวิตรจะชนะหรือแพ้แน่ ยังมีสนุกกว่านี้ นะครับผมเรียนหุ้นส่วนใจเย็นๆนะ แน่ลุงป้อมก็ไม่ธรรมดาหรอก เกมนี้ ถึงแม้ว่าธรรมนัสจะได้รัฐมนตรี แต่สุดท้ายปลายทาง ทั้งทักษิณทั้งองค์อิง นะทั้งธรรมนัสยกกวนฟันธง รู้จักลุงป้อมน้อยไปขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม อย่ามาดึงฟ้าให้ลงมาต่ำ อย่ามาย่ำน้ำใจของคนไทย แค่เพียงมึงคิดมึงก็ผิดมากมาย ก็แล้วทำไมมือกฎหมายถึงไม่ทำงาน กอบโกยโกงกินไม่รู้จะกินไม่รู้จะพอ อำนาจบ้าบอพอเสียทีเถิดพอเสียที กฎหมงกฎหมายแก้กันวุ่นวายหนีตายหรือนี่ ระวังให้ดีจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมหรือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย รู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ไม่คิดสร้าง อย่าดึง ให้ลงมาต่ำ มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมหรือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ใครละเว้ย